สวัสดีครับ ผมอำนวยจาก Otik ครับ มาคลิปนี้มาดูตัว tool Netwatch นิดนึงนะครับเอาไว้มอนิเตอร์เว็บของเรานะ จริง tool Netwatch เนี่ยนะครับมันมีอยู่ในตัว MikroTik ในทุกรุ่นนะครับ ในทั้ง วี หก แล้วก็ วี เจ็ด นะครับ <coughs> อ่ะ Netwatch นะครับอ่ะตรงนี้นี่นะครับอันนี้ผมเปิด MikroTik ขึ้นมานะครับ เปิด Winbox ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Tool นะแล้วก็ไปที่ตัว Netwatch นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถมอนิเตอร์นะครับสถานะของเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือของเว็บที่เราต้องการได้นะในตัวอย่างนี้นะครับมัน up หมดเลยเห็นไหมผมมีเช็คพวก core switch พวกระบบ backup ต่างๆนะครับหรือเซิร์ฟเวอร์อุปกรณ์ต่างๆ ผมจะสามารถมอนิเตอร์มันได้นะ โดยโปรโตคอลที่เราใช้นะเลือกเราเลือก type มันได้นะครับ ว่าเราจะใช้ type แบบไหนนะครับ ไอ้มันก็จะรองรับหลาย type เลยนะนะครับ ถ้าเรามาดูที่ในส่วนของตัว type นะครับ มี ดี เอ็น เอส นะครับก็คือพอร์ตพวกพอร์ต ห้าสิบสาม ต่างๆนะครับ เอช ที ที พี นะครับอ่า เอช ที ที พี เอช ที ที พี เอส นะครับอ่าเป็นแบบ get protocol นะนะครับ แล้วก็พวก ไอ ซี เอ็ม พี นะครับต่างๆนะครับ หรือว่าเลือกเป็น simple ตัวนี้ก็ได้นะครับอ่ะโดยปกติเราจะเลือก simple หรือ ไอ ซี เอ็ม พี เนาะเพื่อเป็นการเช็คในส่วนของตัวอะไรครับ อ่ะ เพื่อเป็นการเช็คพวก ไอ ซี เอ็ม พี protocol นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์มันทำงานอยู่ไหมนะครับอย่างเช่นเว็บเนี้ยนะครับของผมอ่าเนี่ยคือเว็บเบอร์นี้นะครับไอ internal ภายในของผมนะ ไอ พี หนึ่งเจ็ดสองสามศูนย์ หนึ่งร้อยจุดสามเก้าเนี่ยครับปกติเราจะเช็คว่าเซิร์ฟเวอร์มันทำงานไหมเราเช็คยังไงครับ เราก็ใช้คำสั่ง ping ถูกไหมอ่าเราก็ใช้คำสั่ง ping นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ไอ ซี เอ็ม พี protocol ทำงานผ่าน ไอ ซี เอ็ม พี protocol นะครับเซิร์ฟเวอร์ ping หมายว่าเซิร์ฟเวอร์ยังมีชีวิตอยู่นะครับอ่าโดยเราเดาว่าถ้ามันมีชีวิตอยู่เว็บมันควรจะเข้าได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่นะครับบางครั้งเองเนี่ยนะครับในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันมี service ภายใน เช่น web service นะครับมันมีพวก web protocol นะ เอช ที ที พี เอช ที ที พี เอส protocol พวกนี้นะครับทำงานอยู่เนาะ บางครั้งเองเนี่ย ไอ ซี เอ็ม พี มันทำงานได้นะครับเพราะเครื่องมันไม่ดับแต่ service ข้างในมันตายมันอาจจะเกิดจากการเว็บเขียนอะไรผิด แล้วมันเกิด crash หรือใช้งานหนักแล้วมันก็ overload crash ไปอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้เว็บมันใช้งานไม่ได้ บางคนก็แบบใช้ ไอ ซี เอ็ม พี protocol เพื่อทำการเช็คนะครับอย่างเดียวไม่ได้ละนะครับดังนั้นในเคสนี้นะผมอาจจะลองนะครับจะเปลี่ยนโปรโตคอลในการเช็คเช็คเซิร์ฟเวอร์ด้วยแล้วก็เช็คตัวเว็บด้วยนะครับอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเช็คยังไงนะครับเรามาดูกันว่าเราจะเช็คยังไงอ่ะโดยปกติผม add ขึ้นมาก่อนนะครับผม add ขึ้นมาก่อนปึ๊บอ่านะไปที่ Netwatch นะครับผม add new ขึ้นมาก่อนนะครับโดยปกติถ้าผมจะเช็คเป็นเซิร์ฟเวอร์เนาะอ่า test นะครับ test ping server นะครับอ่าผม test ping server นะครับ อ่า host name นะอ่า host ก็หนึ่งเจ็ดสองจุดสามศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสามเก้าก็คือไอ้เซิร์ฟเวอร์เบอร์นี้นั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์เบอร์นี้ผมจะเช็คเซิร์ฟเวอร์เบอร์นี้อ่าว่ามันทำงานอยู่ไหมนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแบบนี้ปกติใส่ host เข้าไปกด apply เลยนะครับ อยู่ไหนล่ะ test เนี่ยนะมันก็จะบอกว่าสถานะมัน up นะครับอ่าสถานะมัน up up แล้วทำอะไรต่อคุณก็ไปใส่ในส่วนของเอาสคริปต์พวก Telegram พวกอะไรเงี้ยเอามาใส่ในนี้ใน up ใน down นะครับถ้ามัน up ให้มันแจ้งเตือนอะไร ถ้ามัน down ให้แจ้งเตือนอะไรไปเงี้ยสถานะก็มาดูอย่างเงี้ยได้เห็นไหมอันนี้คือเราเช็คอะไรครับ เราเช็คตัว ตัวเว็บเออเราเช็คตัว ไอ ซี เอ็ม พี ping ถูกไหมครับ ทีนี้นะครับเราก็จะสามารถทำอีกแบบหนึ่งได้นะเราทำอีกแบบหนึ่งเนื่องจากเราเช็ค ไอ ซี เอ็ม พี ผม copy ขึ้นมานะครับอ่าผมเช็ค เอช ที ที พี เอส นะครับอ่า เอช ที ที พี เอส นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับแบบนี้เหมือนกัน ไอ พี เดียวกันนะครับ host เดียวกัน แต่ผมเปลี่ยนมาเป็น เอช ที ที พี นะครับ เอช ที ที พี แบบนี้ เอช ที ที พี เอส get นะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับผมกดโอเคไปนะครับเขาก็จะทำการ return นะครับ return มาให้นะครับว่า up นะครับหมายความว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์มัน up อยู่นะครับ เอช ที ที พี ก็คือ สี่สี่สาม นะครับ protocol get เนาะอ่านะครับเป็นการส่ง method get ไปเพื่อทำการทดสอบ จริงๆ ไอ้เว็บเนี่ยมันมีทั้ง get ทั้ง post อะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะเลยนะครับ แต่เราจะ get อย่างเดียว get อย่างเดียวก็คือหมายความว่านะครับเราทำการ access เว็บอย่างเงี้ยนะครับโดยหลักการดูถ้าเราไปดูใน log เนี่ยนะครับมันก็คือไป access เว็บนั่นแหละไป execute เว็บถ้าเรามาดูที่เมนู log คุณจะเห็นว่านะครับเวลาที่ get มันทำงานเนี่ยโอ้มันขึ้นมาเยอะเลย มันคือไปสั่งดึงเว็บมานั่นเองนะครับ log มันเยอะนะครับ ถ้าเรามาดูใน log เนี่ยของผมก็ไม่ได้สั่ง stop log ด้วยช่างมันเถอะนะครับ มันจะเห็นอยู่ใน log นี่แหละนะครับ ว่ามีการดึงข้อมูลดึงเว็บมานะครับ เนี่ยครับ จะเห็นนะนะครับ จริงๆ เราสามารถกำหนดในส่วนของตัวพอร์ตได้นะครับ ว่าเราจะเช็คพอร์ตอะไรบางครั้งเองเนี่ยนะครับ เราเปลี่ยนพอร์ตจาก สี่สี่สาม เดิมไปเป็นพอร์ตอื่นอย่างเช่น แปดสี่สี่สาม อะไรเงี้ย เอช ที ที พี เอส นะ คุณก็สามารถเช็คพอร์ตจากตรงนี้ได้นะครับ เพราะบางครั้งเราไม่ได้เป็นแบบใช้พอร์ต standard นะครับ พวก Apache ต่างๆ ที่เรากำหนดพอร์ตไว้นะครับ เราก็สามารถกำหนดจากตรงนี้ได้นะครับดูในส่วนของตัว เอช ที ที พี code ได้นะครับว่าเราอยากรู้ว่ามันทำงานนะครับไหมนะครับแล้วก็มัน response code มาเป็น response code อะไร สองร้อย เว็บปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ คุณอยากดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ในหน้าเว็บนะนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก inspect นะครับแบบนี้โอเคนะครับ คลิกขวาเลือก inspect แบบนี้นะครับ ไปที่เมนูที่ชื่อว่า network แบบนี้นะครับอ่ะลอง refresh หนึ่งทีคุณจะเห็นนะครับ คุณจะเห็นว่านะครับ status เนี่ยในหน้าเว็บ login เห็นไหมนะครับ เราจะเช็คไอ้หน้าเว็บนี้ก็ได้อย่างเดียวก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับมัน return สองร้อย มาคือเว็บมันทำงานปกติถูกไหมครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามัน return มาที่โปรโตคอลอะไรลองเอา double click ตัวนี้ใช่ไหม นี่ครับ คลิกตรงนี้นะนะครับ คุณจะเห็นใน header นะครับ header ของเขานะครับ ใน packet นะครับ เห็นไหม request method ไปมันคือ get ถูกไหมครับ ก็คือเราใช้จากอ่า method get นะครับ status code คือถ้ามีการ return สองร้อย มา เราถึงจะถือว่าเซิร์ฟเวอร์มันทำงานปกติ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเอาอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม remote address ก็คือ port สี่สี่สาม ปกติทั่วไปนะครับ นะครับ เราสมมติเราจะให้มันอ่าเช็ค return code นะครับสองร้อย มานะครับสองร้อย นะครับ เป็น range ก็ได้นะ เป็น range ก็ได้นะครับสองร้อย สองร้อย ถึง สามร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ ก็คือถ้า return โค้ดมา สองร้อย ถึง สามร้อย ก็ถือว่ามันปกติ อย่างเงี้ยนะครับ อ่าสมมติว่าผมให้มัน return สี่ร้อย ผมดูดิ นะครับ ผม return มา สี่ร้อย ดู เห็นไหมมัน down เห็นไหมครับ เพราะเว็บที่มัน return กลับเข้ามามันคือ สองร้อย ถูกไหมครับ ถ้าเว็บทำงานปกติคือ return มา สองร้อย อันนี้เราบอกว่า return สี่ร้อย มันก็เลยบอกว่าไม่เจอไงอ่าถ้าสมมุติเราเราบอกว่า return สองร้อย ถ้ามันมีการ return กลับเข้ามาที่ สองร้อย หมายความว่าเมื่อตัว Netwatch มันไปเช็คเว็บแล้ว แล้วเว็บมัน return กลับมาเป็น สองร้อย นะครับ คือเว็บทำงานปกติสถานะ มันคือทำงานเว็บทำงานปกติ ถ้าเราเช็คจาก inspect เนาะเราก็เช็คอย่างนี้ได้นะครับนี่ครับ เราก็เช็คได้ แล้วคุณก็ไปใส่ Netwatch ต่างๆนะครับ คุณก็ไปใส่เทเลกง Telegram ต่างๆ ได้เลยอ่ะนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เรามี ping server นะครับ เรามี test สองโปรโตคอลถูกไหมอ่า simple หรือ ไอ ซี เอ็ม พี นะครับผมเลือกเป็น ไอ ซี เอ็ม พี แล้วกัน นะครับ ไอ ซี เอ็ม พี แล้วก็ get นะครับ เรามีสองโปรโตคอลผมไม่ได้อาจจะไม่ได้ใส่สคริปต์ตัวอย่างให้ดูนะครับ คุณก็ไปใส่สคริปต์เอานะครับ ใครชอบอ่าไลน์ก็ไปใส่ ไลน์ Notify ใครชอบ Telegram ก็ไปใส่ Telegram ในเว็บผมมีอยู่แล้วนะครับอ่าก็ไปลองดูจากเว็บ Otik ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เราจะรู้ว่าอ้าวแล้วแล้วมันดับยังไงมันจริงไหมอ่ะผมลองนะครับ ผมลองนี่นะ ผมลองทำอย่างนี้ อ่ะ อันนี้เว็บผมใช้คำสั่งผมใช้โปรโตคอล ไอ ซี เอ็ม พี มันทำงานปกติทีนี้ผมจะสั่งให้เว็บมันตายนะครับ นะครับ ผมสั่งให้เว็บมันตายเห็นไหมเว็บมันตายแล้วนะ ดูนะ ดูข้างบน ดูสถานะข้างบน นะครับ เดี๋ยวมันรอนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คถี่เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเรารู้แล้วว่าเว็บมัน down เห็นไหมครับ แต่เซิร์ฟเวอร์มันไม่ดับนะ เซิร์ฟเวอร์มันทำงานอยู่ แต่ service Apache Nginx ที่โปรโตคอลที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับ มัน down ไง หมายความว่าอะไร หมายความว่าเซิร์ฟเวอร์มันทำงานอยู่นะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันไม่ดับไฟไม่ดับอะไรเลย เครื่องมัน โอ เอส มันบูตปกติเลยนะครับ แต่ไอเว็บเซิร์ฟเวอร์มันตายทำให้เราเข้าเว็บไม่ได้ไง อ่า เราเป็นการเช็ค service ข้างในเงี้ย สังเกตว่าเราเข้าเว็บไม่ได้อะไรเห็นไหมเนี่ยหมุนติ้วละค้างเห็นไหมนี่คือเว็บตาย service มันตาย เราก็จะมาช่วยเช็คอย่างนี้ได้ครับ เนี่ย เนาะ อ่า สมมติเราสั่งให้มันสตาร์ทกลับขึ้นมา start Apache กลับขึ้นมา อ่า นะ มันก็จะกลับมา up เห็นไหมครับ ดูสถานะข้างบนมันก็จะ up แล้วเห็นไหมนะครับ เราเช็คเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันแต่เช็คสองโปรโตคอล นะครับอ่ะแล้วนี่คือลักษณะการเอาไปใช้งาน ส่วนอย่างที่บอกนะครับในการใส่สคริปต์ต่างๆนะครับ คุณก็เอาสคริปต์ของ Telegram ผมผมใช้ Telegram นะนะครับ มันก็จะเด้งมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันไหนดับมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นะครับ อันนี้ผมเอาไว้เช็คอุปกรณ์ของลูกค้าผมด้วยนะครับ ว่าที่อยู่ตามไซต์อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มันดับหรือไม่ดับอะไรยังไงนะครับ ก็จะได้จะได้รู้ปัญหาก่อนล่วงหน้านะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างการเอาไปใช้งานเนาะเออ ก็แค่นี้ครับ